อัปเดตเงินเข้าบัตรคนจนธันวาคมนี้ กดเงินสดได้ สาม รายการ สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับในคลิปนี้เราก็มีข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ก็มีกระแสข่าวออกมาว่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนสำหรับคนใหม่ที่ต้องการเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ส่วนคนเก่านั้นไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวทางภาครัฐเขาจะนำรายชื่อแล้วก็ข้อมูลของเราไปพิจารณาว่าใครที่ได้ไปต่อหรือใครจะหมดสิทธิ์เพียงแค่นี้นะคะ แล้วเขาก็จะมีการประกาศผล รวมถึงคนที่ต้องการเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เมื่อลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อย คาดว่าจะมีการให้เริ่มใช้ได้ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั่นเองค่ะส่วนเดือนธันวาคมนี้นะคะ กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเดิมก็จะมีวงเงินเข้าเพิ่มพิเศษให้ด้วยนะคะ เป็นรอบสุดท้ายธันวาคม ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้รับรอบนี้นะคะ ทางกระทรวงการคลังก็จะดึงเงินกลับแล้วไม่ได้แล้วก็คือไม่ได้เลยนะคะ คราวนี้มาดูกันที่วงเงินแรกก่อนวงเงินแรกนะคะ อันนี้หลายๆคนน่าจะใช้กันไปแล้วนะคะ เมื่อวันที่หนึ่งเงินโอนเข้าให้มา สามร้อย บาท บวกกับเงินเพิ่มพิเศษอีก แปดร้อยห้าสิบ บาท เท่ากับเดือนธันวาคมนี้ จะสามารถใช้เงินรูดซื้อสินค้าได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท วันสุดท้ายที่ใช้ได้สำหรับวงเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ ต้องใช้ให้หมดเดือนชนเดือนเท่านั้นค่ะ ส่วนค่ารถค่าเดินทาง ค่าแก๊สหุงต้มนะคะ ส่วนลดค่าน้ำประปาค่าไฟฟ้าตรงนี้ยังคงใช้สิทธิ์ได้เหมือนเดิมทุกประการค่ะ ถัดมานะคะ สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมก็จะเป็นเงินเข้าให้สำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการนะคะ เป็นเงินสด สองร้อย บาทตรงนี้สามารถกดเงินสดออกมาใช้ได้เลยนะคะ ก็ยังกดได้เหมือนเดิมนะคะ แต่วงเงินพิเศษที่จะได้รับกันเป็นรอบสุดท้ายนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของวงเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็คือใครก็ตามที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และมีอายุเกิน หกสิบ ปีนะคะ ตรงนี้เขาตัดนะวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยแปด นะคะ ใครที่เกิดก่อนนี้ได้รับทุกคน หนึ่งร้อยถึงแปดร้อย บาท แต่นะคะ ต้องแจ้งก่อนว่า เฉพาะคนที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์ในเงินตรงนี้เท่านั้นนะคะ คนที่ได้รับวงเงินนี้ไปแล้วจะไม่ได้รับอีกนะคะ เขาจะโอนเงินเข้าให้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น ซึ่งวงเงินตรงนี้จริงๆแล้ว เขาโอนเข้าให้ตั้งแต่เดือนกันยายนแล้วนะคะ ก็ได้รับกันไปแล้ว แต่ทีนี้ยังมีอีกหลายๆคนที่ยังไม่ได้รับเงินตรงนี้ เนื่องจากว่าส่วนใหญ่แล้วเกิดจากบัญชีถูกปิด บัญชีมีปัญหานะคะบางคนยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์หรือว่าผูกพร้อมเพย์ไม่เรียบร้อย หรือผูกพร้อมเพย์ไม่ตรงกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยมีปัญหา ตรงไหนนะคะ แต่เขาก็ให้เรารีบดำเนินการแก้ไข ซึ่งเขามีการโอนซ้ำมาแล้วนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมก็ได้รับกันไปแล้วรอบนึง แต่ก็ยังมีคนที่ไม่ได้ เขาก็โอนเข้าให้อีกในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ก็ได้รับกันไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็ยังมีคนที่ยังไม่ได้อีกเช่นกันรอบสุดท้ายก็คือ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่รู้ตัวว่ามีสิทธิ์แต่ยังไม่ได้รับเงินตรงนี้นะคะ ให้รีบดำเนินการแก้ไขก็คือเปิดบัญชีแล้วผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนให้เรียบร้อยก่อนวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะคะ เงินจะโอนเข้าให้ในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมเป็นรอบสุดท้าย ใครที่ยังไม่ได้รับเงินแต่ในวันที่ ยี่สิบสี่ ไม่ได้รับอันนี้คือไม่ได้รับแล้วนะคะ เงินตรงนี้ทางกระทรวงการคลังเขาก็จะดึงกลับคืนไป เพราะฉะนั้นใครที่รู้ตัวว่ามีสิทธิ์ให้รีบดำเนินการให้เรียบร้อยเพื่อที่จะได้รับเงินตรงนี้นะคะ เป็นสิทธิ์ของเรานะคะ ผู้สูงอายุที่เกิดก่อน หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยแปด ตรงนี้ได้ทุกคนนะคะ หนึ่งร้อยถึงแปดร้อย บาท ใครที่เกิดก่อนวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยแปด อันนี้รับ แปดร้อย ส่วนคนที่เกิดในปี สองพันห้าร้อยแปด นี้ก็รับลดหลั่นกันลงมาตั้งแต่ หนึ่งร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทนั่นเองค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็นำข่าวสารเกี่ยวกับตารางโอนเงินของเดือนธันวาคมสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย รวมถึงกลุ่มผู้พิการที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไปและได้รับสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้รับวงเงินเพิ่มพิเศษตรงนี้นั่นเองค่ะ หากใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ